วันนี้น้าเล็ก เก็บดอกปีบมาฝากแฟนคลับทุกคนฮะนะดอกไม้สวยๆดอกไม้หอมๆนะเก็บมาฝากกันนะก็เป็นทั้ง สมุนไพรนะที่ใช้บำรุงหัวใจนะ ใช้ในการรักษาโรคหอบหืดริดสีดวงจมูก นะ แถมยังสามารถที่ใช้เป็นชาได้ด้วย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กก็พามาเดินชมธรรมชาตินะดูดอกไม้สวยๆอันนี้ก็เป็น ดอกปีบฮะหรือว่ากาสะลองนะที่อยู่ข้างหลังน้าเล็กก็เป็นไม้ยืนต้นที่ สูงประมาณสักร่วม20 เมตรนะ ดอกของเขานี้สามารถที่จะเอาไปทำสมุนไพรได้นะใน เป็นยาบำรุงกำลังนะบำรุงหัวใจนะ แล้วก็ใช้ในเรื่องของแก้อาการหอบหืด แล้วก็ริดสีดวงจมูกนะ ก็ลองดูฮะนะใครลองศึกษาดูนะ เนี่ยพามาดูต้นมาชมต้นเป็นอย่าง ครับผมบรรยากาศยามเย็นๆนะ สบายๆช่วง5 โมงกว่าๆเนี่ยนะพาเดิน ชมธรรมชาติกันนะริม คลองน้ำเนี่ย ก็บ่อน้ำของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ ปีนี้ น้ำเริ่มขึ้นแล้วนะ ก็ได้ฝนมาเมื่อ 2-3 วันนะ ถือว่าดีเลย โอ้โหธรรมชาติสวยๆเห็นไหม มีนกกำลังบินกลับรังด้วย วันนี้น้าเล็กพาเดินชม ธรรมชาตินะแล้วก็มาดู ดอกไม้สวยๆนะที่ชื่อว่าดอกปีบนะหรือว่ากาสะลอง ก็เป็นไม้ประดับที่มีดอกสวยงามแล้วก็เป็นไม้มงคลด้วยนะ แล้วก็ยังเป็นสมุนไพรด้วยนะ ก็เป็นสมุนไพรเกี่ยวกับเรื่องของการ ยาบำรุงหัวใจอะไรประมาณนั้นนะ แล้วพิเศษไปกว่านั้นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ หอบหืดเรื่องของลินสีดวง จมูกเนี่ยนะ เนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้ วันนี้มาชมดอกสวยๆของเขานะ นี่ดอกสีขาวๆหอมๆเนี่ย ปีนี้ดอกเยอะส่วนใหญ่ก็คือหน้าฝนนี่แหละนะเขาจะ ออกดอกกันนะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ นี่ ยามเช้าๆก็จะร่วงให้เห็นชัดเจนนะ มาดูตอนเช้าๆเนี่ยโอ้โหร่วงเต็มพื้นดินเลย สวยงามมากๆ ในวันนี้นะเล็กก็มาเก็บมาฝากกันนะเห็นดอกไม้ที่สวยก็เก็บมาฝากนะ ก็เป็นไม้ยืนต้นสูงประมาณสัก ร่วมประมาณสัก20 เมตรนะประมาณนั้นนะ กลิ่นหอมโชยมาเลยฮะเนี่ย สวยๆเลย เนี่ยเวลาเขาร่วงลงพื้นนะมันก็จะ มากองกันอยู่อย่างนี้แหละฮะนี่ สีขาวๆเต็มพื้นเลย ใครที่อยากจะเก็บเอาไป ดมนะไป ทำยาก็เนี่ยเก็บได้เลยฮะเนี่ย ขาวๆสวยๆเนี่ย ยังมีกลิ่นหอมอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวนั่นเลยเก็บให้ดูว่า มันลักษณะเป็นยังไง เนี่ยดอกของเขาก็เป็นอย่างเงี้ย โอ้โห ได้แล้ว นี่ครับน้าเล็กก็ เก็บ ดอกไม้สวยๆมาฝากแฟนคลับทุกคนนะก็คือดอกปีบครับผมนะ ก็เป็นสมุนไพรชั้นดีเลยนะใช้บำรุงหัวใจนะ แล้วก็ยังใช้ในการรักษาพวกหอบหืดนะแล้วก็ ริดสีดวงจมูกนะ หอมสุดๆเลยนะ ใครเดินผ่านเวลามันโชยกลิ่นมานะโอ้โหแบบหอมมากๆนะแบบเย็นๆหอมเย็นๆชื่นใจนะเดินผ่านใต้ต้นเนี่ยเห็นไหม ช่วงหน้าฝนเนี่ยกลิ่นหอมๆชื่นใจอ่ะ นี่แหละทำไมถึงเป็นยาบำรุงหัวใจได้ นะยังสามารถที่จะเอาไป ทำชาได้ด้วยนะ ทำชาชงดื่มนะ ลองหาดูฮะ ชาดอกปีบ นั่นเลยก็ยังไม่ได้เคยทำนะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะลองไป ต้มทำเป็นชาชงดื่มเลย ว่ามันจะสุดยอดขนาดไหน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยน้าเล็กก็ พามาชม ต้นดอกปีบนะแล้วก็มาเก็บ ดอกปีบด้วยนะเอามาฝาก แฟนคลับทุกคนนะ จะได้เห็นกันดอกไม้สวยๆและ หอมด้วยนะ น้าเล็กหอมเผื่อนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ